สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแจ้ง วันนี้อยู่กับเกม Dragon Nest เราจะมาแลกน้องหมูที่เป็นสัตว์ขี่กัน ซึ่งในการแลกอ่ะ มันต้องใช้เหรียญไข่มุก ขอเรียกเป็นไข่มุกแล้วกันนะ มันเหมือนมาก ไข่มุกตัวนี้ 30 ดวง สะสมมาตั้งแต่เวล1จนถึงเวล24 สามารถสะสมมาได้ quest รายวันวันละ 2 ดวง กดตัว V เข้ามาที่ quest รายวันนะ อันนี้เราเวล40 แล้วมันก็เลยขึ้นมาเป็นตัวนี้แทน นี่ ตัวนี้แทน ทุกคนสามารถสะสมมาได้ แล้วก็ทำ quest รายวันเนี้ยวนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเก็บครบก็ได้ หรือว่าถ้าใครรอไม่ไหวแล้ว ก็สามารถมาแลกเป็นลูกแก้วนี้กับที่ลุงปังได้คือกดที่ตัว M ลุงปังจะอยู่ที่เมืองใหญ่เลย กดที่ตัว M นี่อยู่ตรงนี้ ทางซ้ายล่าง แต่ว่าไม่ได้ล่างสุดนะ อยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย อยู่ใกล้กับน้องที่เป็นน้องไก่ตรงนี้นะ ถ้าทุกคนสังเกตง่ายๆก็คือทางซ้ายเราเนี่ยมันจะมีลุงมังอยู่คนเดียวนะ เราสามารถมาแลกได้เลย หรือถ้าใครหาไม่เจอจริงๆอ่ะ มันสามารถสังเกตได้เลยก็คือ ตรงกลางจะมีน้องผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่ แล้วก็น้องไก่ที่มีขนของเยอะๆอยู่ตรงนี้ เราสามารถเดินมาแลกได้เลย ในการแลกอ่ะ มันต้องใช้ลูกแก้ว เอ้ย อะไรวะ ไข่มุก 30 ดวงใช่ไหม มาที่ของก๊อตอันนี้ใช่ไหม shop ใช่ไหม แล้วก็แลกเวลเป็นเวล 40 ไหนลองเข้ามาดูเวล 40 ดิ ในการแลกอ่ะ มันต้องเข้ามาที่ลุงใช่ไหม แล้วกดเวล 40 คือจะมีแลกนี้ เราต้องมีลูกแก้วอันเนี้ยก่อนนะ ถึงจะแลกได้ เรากดมาคำนวณก่อน แลกประมาณแลกหมดเลยเดี๋ยวเสียดาย มันสามารถแลกอย่างอื่นได้อีกก็คือเป็นกุญแจหัวใจเพนตากอนสีทอง มันสามารถแลกได้ แล้วก็สามารถแลกพวกชุดอาวุธเงี้ยได้ด้วย นี่อาชีพพวกอาวุธอะมันจะขึ้นตามอาชีพของเราเลย ว่าเราอาชีพไหนก็จะขึ้นตามอาชีพนั้นอะไรอย่างนี้ ถ้าเราอยากเล่น shortbow ก็สามารถปากด shortbow ได้ แล้วก็อาชีพต่างๆในนี้ก็มี 3 อาชีพเลย แต่เราจุดมุ่งหมายคือเรามาแลกอันนี้ไงไข่มุก เรากดไปสักกี่อันนี้คำนวณนะ <laughs> เอาคำนวณกัน30 ลบ 23 ใช่ไหม ก็แลก7อัน แลก7อัน อ่ะ ก็จะได้ครบ 30 พอดี พอเราแลกครบแล้วอะเรามาที่เวล 20 เวล 32 ของลุงคนนี้ ของลุงบางคนนี้แล้วกัน เหมือนกันเป๊ะเลย มีของเหมือนกันเป๊ะ เหมือนแบบเวล 40 เมื่อกี้เลย นี่ เรามาที่ อันนี้นะ มันก็จะมีเหมือนแบบเวล40เลย แต่ไม่มีกุญแจแค่นั้นเอง มีหมูมาแทน ก็คือเรากดแลกไปเลย พอเราแลกเสร็จแล้วอ่ะ ไข่มุกมันก็จะหายไปแล้วก็หมูมาแทน ถ้าเราแลกเสร็จแล้วอ่ะ เราสามารถมาที่ตรงนี้ได้เลยนะ มาที่ น้องขายม้าได้ตรงนี้เลย นี่เขาอยู่ฝั่งนี้นี่ ถ้าใครหาไม่เจอ อยู่ฝั่งนี้ นี่ตรงนี้เลย หรือไม่ถ้าเราหาไม่เจอจริงๆ เราสามารถวาร์ปมาได้นะ วาร์ปที่น้องทหารคนนี้ได้ แล้วมันจะมีเขียนบอกว่าวาร์ปไปที่ไหนอะไรอย่างนี้ได้เลย หรือเราแบบว่าไม่อยากวาร์ปเราก็เดินมาได้ มาแลกน้องคนนี้มาที่ร้านค้า แล้วก็มาที่หน้าที่2มันอยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้ เราแลกกดแลกปุ๊บ อยู่กดไปเลย เสร็จแล้ว เราจะขี่แมวเป้ากลายเป็นขี่หมูแทน ก็คือเราสามารถมาแทนที่ได้คือกดลาก มาใส่ในช่องตาราง กดเรียก อ๋อ ก็จะมาเป็นน้องหมูได้เลย เห็นไหมทุกคน แค่นี้ต้องใช้เวลาในการสะสม แต่ว่าถ้าใครแบบว่ามีลูกแก้ว อันที่เป็นของเฟสและวันแล้วอะ อันนี้แล้วอะก็สามารถมาแลกแบบเมื่อกี้ที่เราทำได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ